เอ้า ฮัลโหล พี่ออปิดเสียงเหรอ พี่ออตกเวทีบ่ เออเดี๋ยวเห็นแล้ว เดี๋ยวเห็นแล้วแต่ว่าได้ยินเสียง
เปิดแล้ว
เปิดหยัง
เสียง
เดี๋ยว นึกว่าจะเปิดเสียง
มันคือไปพุ่นวะมันคือกลับกล้องมาบ่ได้นี่
เอ้าก็แตะไอ้ ลูกศรวนน่ะแหม
เดี๋ยว กลับมาบ่ได้
เออมันเป็นทางนอนบ่
มันเป็นแนวตั้ง
เออมันเป็นแนวตั้งได้มันเป็นทางแนวนอนตัวนั้นน่ะ
มันเป็นแนวนอน
เออ
บ่ได้ตั้งมัน
เออนั่นกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บ่ได้นอนมันเดะแต่ว่ามัน
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาอยู่แต่ว่าในโทรศัพท์นี่มันเป็นอยู่แนวนอน ฮ้วย
เออ ช่างมันเถอะเอาจั่งซี้ล่ะซะก่อน ถ้าเขาบ่ฮัก อย่าฝืน ปิดสาก๊อกน้ำตา ที่มันหัววุ่น ไปแล้วเขาคงบ่ค
มันอยู่แบบดำๆนั่นน่ะ
ืน
จอดำเลยเหรอเอามันอันนี้บ่ได้แหม
เอา ปิดหน้าจอบ่ได้บ่
มันปิดเออมันอวยกลับมาบ่ได้ว่าสิอวยมาหาเจ้าของนี่
ปิดหน้าจอ
โอ้ยเอ้ยแม่
ปิดหน้าจอก่อน
ว่าสิอวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าสิอวยกลับมานี่มันอวยกลับมาบ่ได้ปิดแล้วหน้าจอ
ปิดหน้าจอ
ปิดแล้วมัน
ปิดกล้อง
ปิดกล้องแล้วมันปิดบ่ได้
ปิดกล้องแล้วก็ออกไปตั้งค่าดูไปเบิ่งตั้งค่าดู
ปิดไปนี่ คือบ่ปิดกล้องให้วะ
หนทางสายเปลี่ยว แต่ ฉันเดินคนเดียว เหลียวหา ใจ ก็ไร้ แม้เงา ดวงใจ ฉันสุดแสนเศร้า ใครเล่า
อยู่แบบมืดๆนี่แหละ
เขาจะรู้ สวัสดีครับน้องทองศรี
อยู่แบบมืดๆนั่นแหละ
หนทางสายเปลี่ยว สวัสดีค่ะพี่ละออศรี
จ้าน้องทองศรี
ไลฟ์หนึ่งค่ะ ไลฟ์หนึ่งนะคะ พี่ละออศรีจ๋า ไลฟ์หนึ่งแล้วนะคะ
โทรศัพท์พี่มันปรับไม่ได้นี่เห็นไหมเนี่ย มันไม่อวยให้ไหม
โอ้ ก็เฮ็ดเหมือนกับหว่างหั้นแหละ
กล้องก็ปิด
เออ ไม่ได้ เฮ็ดเหมือนกับหว่างหั้น แล้วก็ ถ้าไม่จั่งซั้นก็ แล้วก็ปิดหน้าจอไปเลย โอ้ย เว้าไทย
ปิดแล้วมันไม่ปิดให้
อ้ายหนูศรีสวัสดี แบบย้อนแยะค่ะ <laughs>